พบเจ้าหน้าที่นวดแผนไทยใกล้ชิดและสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิดพิษณุโลกในงานรัฐมนตรีแรงงานเปิดงานเขาระกำ จังหวัดตราดประชุมติดตามสถานการณ์และกำหนดแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือยาไอซ์ทางทะเลในพื้นที่ ตำรวจสืบภาคสอง รวมตำรวจภูธรจังหวัดตราดจับกุมอดีตเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ตราดเครือข่ายแก๊งยาบ้า สิบเอ็ด ล้านเม็ดจากภาคเหนือ สองรายมาดำเนินคดี จังหวัดตราดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดตราดพลตำรวจตรีสายเพชรศรีสังรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดตราดพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตราดพันตำรวจเอกบัญชาคล้ายน้อยผู้กำกับการสืบสวนภาคสอง พันตำรวจโท ทัตพจน์ ทองวิภาวัน สารวัตรปราบปราม ห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ พร้อมชุดปปสภาคสองร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติด ของนางเมธินี อำนวยพงศ์ที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรห้วยไร่จังหวัดแพร่ และมีนายสมรักสงวนหงษ์และนายวีนัทมีสังกับพวกที่เป็นชาวตราดเป็นเครือข่ายร่วมด้วย พลตำรวจตรีสายเพชรกล่าวว่าหลังจากมีการสืบสวนติดตามเครือข่าย โดยการสืบสวนของ บกสสภาคสอง ร่วมกับบกสสภาคห้า ปปสภาคสอง ปปสภาคห้า พบว่าทั้งสองคนเป็นเครือข่ายเดียวกับนางเมธินีอำนวยพงศ์ที่ถูกจับกุม ยาบ้าได้จำนวน สิบเอ็ด ล้านเม็ดเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธร เชียงคำจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้ติดตามคนร้ายทั้งสองคนซึ่งสามารถจับกุมตัวได้คือวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาตำรวจภูธรจังหวัดตราดร่วมกับ บกสสภาคสาม บกสสภาคห้า ปปสภาคสอง สถานีตำรวจภูธรห้วยไร่จังหวัดแพร่ เข้าทำการตรวจค้นเป้าหมายแนวทางการสืบสวนขยายผลในคดีดังกล่าว สามารถจับกุมตัวนายวีนัทมีสังอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหก หมู่สอง ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด และนายสมรักสงวนหงส์อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดทับหนึ่ง หมู่หก ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ตามหมายจับในความผิดฐานสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ได้กระทำความผิดเพราะเหตุได้สมคบกัน ทั้งนี้นายวินัทมีสังยังครอบครองเครื่องกระสุนปืนจุดสามแปดจำนวนหกนัด ซึ่งมีไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และนายสมรักสงวนหงส์ตรวจค้นพบยาไอซ์จำนวนหนึ่งถุง น้ำหนักประมาณหนึ่งกรัม ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดกล่าวว่าในส่วนของพฤติกรรมของ ขบวนการนั้นนายสมรักสงวนหงส์เคยทำงานเป็นพนักงานไปรษณีย์จังหวัดตราดและได้ถูกไล่ออกไปนานแล้วเนื่องจากมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยนายสมรักสงวนหงส์ได้รับสินค้าผ่านทางบริการขนส่งสินค้ารายหนึ่งซึ่งมีการขนส่งมาจากภาคเหนือและนัดหมายส่งที่บริการน้ำมันแห่งหนึ่งในตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดจากนั้นนำมากระจายในกลุ่มเป้าหมายซึ่งในทางสืบสวนทางตำรวจจะติดตามพฤติกรรมเหล่านี้ต่อไป แต่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆได้มากกว่านี้เพราะจะเสียรูปคดีที่ตำรวจสืบสวนมาจะดำเนินคดีต่อไป พบเจ้าหน้าที่นวดแผนไทยใกล้ชิดและสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิดพิษณุโลกในงานรัฐมนตรีแรงงานเปิดงานเขาระกำจากการที่จังหวัดพิษณุโลกได้รับแจ้งว่านายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐเจ้าที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติงานของเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกได้เข้าตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลพิษณุโลกเวชและผลการตรวจเป็นบวกทางโรงพยาบาลพิษณุเวชจึงได้รายงานให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกทราบเพื่อติดตามไทม์ไลน์ของนายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐซึ่งเมื่อต้นทราบว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดกับนายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐจำนวนสี่รายซึ่งเป็นเจ้าที่ที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดพิษณุโลก อย่างไรก็ตามเรือนจำจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากนายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐว่าในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐได้เดินทางมาร่วมงานโครงการเรือนจำท่องเที่ยว คุกแอนด์ โคฟ แอดเขาระกำ ที่คณะของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะรวมกว่าร้อยคนเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้นายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐได้เข้าไปใช้บริการนวดแผนไทยในบูธในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดจันทบุรี จากเหตุการณ์ดังกล่าว เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราดรายงาน ได้ชี้แจงว่านายสุรสิทธิ์นิกรประเสริฐเดินทางมาร่วมงานครั้งนี้โดยในวันแรกวันในวันที่หนึ่งเมษายนเดินทางเข้ามาที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำและกลับไปพักและวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา แปดนาฬิกาเดินทางไปเรือนจำชั่วคราวเขาระกำและเข้าไปใช้บริการนวดแผนไทยที่บูธจนกระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกาได้เดินทางไปจังหวัดจันทบุรีโดย ไม่ได้อยู่ร่วมพิธีเปิดโครงการเรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด นายสมศักดิ์เทพสุทินดำเนินการเป็นประธานเปิด
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดประชุมติดตามสถานการณ์และกำหนดแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือยาไอซ์ทางทะเลในพื้นที่ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์และกำหนดแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือยาไอซ์ทางทะเลในพื้นที่จังหวัดตราดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้ตามที่ศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตราดได้รับรายงานจากการตรวจยึดยาเสพติดยาไอซ์ทางทะเลในพื้นที่อำเภอเมืองตราดอำเภอเกาะช้าง อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มีน้ำหนักรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม คาดว่ายังคงมียาเสพติดหรือยาไอซ์หลงเหลืออยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเล และในทะเลลึกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันมิให้มีการลักลอบนำยาเสพติดดังกล่าวไปครอบครองโดยผิดกฎหมาย ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตราดจึงจัดชุดประชุมในครั้งนี้ เพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางในการดำเนินการและการปฏิบัติงานข้อเสนอแนะในการป้องกันปัญหาดังกล่าวจำหน่าย จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยก่อนหน้านี้ทางจังหวัดตราดได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ว่าหากผู้ใดพบเห็นหีบห่อในลักษณะถุงชาที่ลอยมาติดชายฝั่งทะเล หรือลอยอยู่กลางทะเล ที่สงสัยว่าจะเป็นยาเสพติด ขอให้รีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่โดยด่วน ทั้งนี้ หากเป็นยาเสพติดและเก็บไว้ครอบครองจะมีโทษสูงตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้ ที่ประชุมได้กำชับขอความร่วมมือให้หน่วยงานด้านความมั่นคงเพิ่มความถี่ในการตรวจตราทั้งทางบกทางทะเลอย่างต่อเนื่อง